เที่ยวเร็วรี่วันนี้นะครับ เราจะพาไปชมเมืองที่เคยเป็นเมืองสำคัญในยุคเยอรมันตะวันออก เมืองที่มีความสวยงามประทับใจ และนี่คือเมืองที่ขึ้นชื่อว่าสวยงามดั่งเมืองฟลอเรนซ์ของอิตาลี เป็นเมืองที่อยู่ริมแม่น้ำมันสวยงาม และเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ตั้งแต่แรกเห็น ที่นี่คือเดรสเดนครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่เดรสเดนแล้วฮะ เป็นเมืองที่มีอารยธรรมวัฒนธรรมที่สวยงามมากฮะ ก็เห็นด้านหลังผมไหมฮะ นี่ก็คือแม่น้ำเอลเบ้นะฮะ ซึ่งเดรสเดนเนี่ยเป็นเหมือนกับเมืองวัฒนธรรมของทางยุโรปตะวันออกเลยครับ บางทีเขาเรียกว่า Florence of the Elbe นะฮะ โดยจริงๆแล้วเมื่อช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเดรสเดนโดนโดนระเบิดทำลายไปไปเยอะมากฮะ แล้วชาวเมืองเขาก็เหมือนระดมทุนในการบูรณะสร้างบ้านสร้างเมืองขึ้นมาใหม่นะฮะ มีตึกสวยๆขึ้นมา ดูแล้วเจ๋งดีฮะ มองไปนี่แบบว่าอลังการมากวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะฮะ คนก็เลยมาเที่ยวกันเยอะเหมือนกัน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปตึกด้านนู้นก่อน อ่า มาดูแผนที่ก่อนดีกว่าครับ Resident สักอย่าง Museum อ๋อ มีภาษาอังกฤษด้วย Royal Palace Green World Collection of Print and Drawing Philharmonic Orchestra เป็นด้านนู้น อ๋อ เขาจะมีแผนที่บอกครับว่าหมายเลขอะไรเป็นอะไร หมายเลขหนึ่ง Swinger Old Master Picture Gallery Porcelain and Collection Porcelain Collection น่าจะเป็นแกลเลอรี่ที่พวกงาน Porcelain แล้วก็งานพวกภาพวาด Semper Opera House เบอร์สอง Opera House อ๋อ แต่ตอนนี้แผนที่มันมีปัญหาแล้วนี่ฮะแม่น้ำเอลเบ้ที่เรายืนตรงเมื่อกี้ฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองไล่ๆดูกันไปนะฮะ ว่าตรงไหนเป็นยังไง เดรสเดนเป็นเมืองเก่าที่มีอายุมากกว่า แปดร้อย ปี มีความยิ่งใหญ่ทางวัฒนธรรมและศิลปะมานานหลายศตวรรษ และครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ประทับของครอบครัวกษัตริย์โปแลนด์อีกด้วยนะครับ และเมืองนี้ยังเป็นที่รู้จักในชื่อ Jewel Box เนื่องจากมีศิลปะใจกลางเมือง สไตล์บาโรกและโรโคโคอยู่มากมาย โดยที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเอลเบ้ทางตอนใต้ของกรุงเบอร์ลินครับ ซึ่งแต่เดิมที่นี่เคยเป็นเมืองที่มีความสวยงามมาก แต่ในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ได้ถูกทำลายลงบางส่วนจากการทิ้งระเบิดโดยฝ่ายพันธมิตร และมีอาคารที่โดดเด่นที่สุดคือโบสถ์แห่งนี้ครับ ตั้งอยู่ที่นอยมาร์ดซึ่งโบสถ์แห่งนี้สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบแปด และถูกทำลายลงในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซากปรักหักพังที่เหลือถูกทิ้งไว้เป็นเวลา ห้าสิบ ปี เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานสงคราม ก่อนที่จะถูกสร้างขึ้นใหม่ในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันห้า ครับ อืม นี่เหมือนต้นองุ่นเลยนะฮะ อ๋อ มีสวนอยู่ตรง ตรงกลางตึกนี่ด้วยฮะ อ๋อ สวยมาก อ๋อ นี่ฮะ นี่นะครับ นี่คือแม่น้ำเอลเบ้นะฮะ ที่อยู่ด้านหน้าตึก แล้วก็นี่ก็จะเป็นคาเฟ่ฮะ โอ้โห วิวนี่คือสุดยอดมาก ครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปกัน เดี๋ยวขึ้นมาดูแล้วฮะ เราจะต้อง คือเรามาแบบ มาเช้าเย็นกลับอะฮะ เราก็เลยต้องรีบถ่ายรีบเดินต่อนิดนึง ขึ้นมา สวยดีฮะ ใบเหมือนต้นองุ่น แต่ไม่รู้ว่าคือต้นอะไร โดยเดรสเดนถือได้ว่าเป็นเมืองซึ่งมีสถาปัตยกรรมอันสวยงามมากมาย และมีระบบการขนส่งนักท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แบบ จึงทำให้เดรสเดนคืออีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศเยอรมัน ที่เราไม่ควรพลาดในการมาเยี่ยมชมความงามนะครับและที่กำแพงแห่งนี้นะครับ มีความยาวถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง เมตร สูง สิบจุดสี่หก เมตร และเป็นกำแพงที่ประดับประดาด้วยกระเบื้องที่ยาวที่สุดในโลกครับ จะเห็นว่าจะมีความยาวมากเลย แล้วก็ถ้านักท่องเที่ยวที่เขามาเนี่ย เขาก็ต้อง มา ถ่ายรูปมาเดินเล่นในซอยนี้เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเป็นเหมือนอีกหนึ่งไฮไลท์ของเดรสเดนฮะ คือเรียกว่าต้องมานะฮะ ถนนไม่ยาวมาก แต่ก็ยาวพอที่จะ ให้เห็นความสวยงามของ ของภาพวาดด้านบนได้นะฮะ ที่ซอยนี้ก็จะมี ร้านขายของที่ระลึกนะฮะ มีทั้งรูปวาด มีทั้งเสื้อ มี magnet มีแก้ว ใครมาก็ ซื้อได้เลยตรงนี้ และบริเวณกำแพงนี้อย่าลืมไปชมการแสดงนี้ด้วยนะครับ จะมี ทำตัวแข็งเหมือนหุ่นฮะ นี่ครับ เดี๋ยวหยอดสองยูโรดูว่าจะขยับแค่ไหน แดนเลยฮะ ครับ เราดูว่าเราหยอดกันอีกทีนะครับ หยอดปั๊บ ขยับแล้ว เข้าใจหากินฮะ หากินโดยฝีมือ นี่ฮะ เห็นไหมข้างหลังผมเขาหยุดละ เมื่อยนะฮะ คงเมื่อย ทีนี้เราก็เดินไปต่อ เก่งมาก คือเรียกว่า ใช้ฝีมือ เก่งดีฮะ เก่งดี ด้านหน้านี้จะเป็นโรงแรมที่พัก แล้วก็เป็น เป็นตึก โบสถ์ใหญ่มากนะ บริเวณนี้ก็จะมี คาเฟ่ มี โรงแรม มีร้านอาหาร รถม้านะฮะ คือมาเดรสเดนนี่ นั่งรถม้าเที่ยวก็น่าจะได้เป็นอีกอารมณ์หนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ เราเดินไปดูอีกโบสถ์หนึ่งนะฮะ เป็นย่านที่ คนหนาแน่นมาก นี่ เป็นอีกโบสถ์ใหญ่ใจกลางเมืองเดรสเดนฮะ เจ๋งดีนะฮะ มีบ้านเมืองสมัยใหม่ แล้วก็เป็น โบสถ์ในยุคแบบโบราณ นี่น่าเป็นย่านเรียกว่า ย่าน ร้านอาหารย่านคาเฟ่เหมือนที่เราเคยเห็นในหลายๆที่นะฮะ มีจัตุรัสใจกลางเมืองเหมือนกัน อ๋อ น่าจะเป็นตลาดเนาะนี่เราจะเดินดูในตลาดนะฮะ วันนี้ก็คือเป็นวันอากาศดี นี่ เป็นภาพวาดของเมืองเดรสเดน นี่ฮะ นั่งวาดกันอยู่นี้เลยนะครับ นี่เราไปดูกัน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ทุกคนก็จะหยุดงานแล้วก็ออกมา ใช้ชีวิตนะฮะ เที่ยวเล่นพักผ่อนอะไรก็ว่าไป นี่ มี เทวดาอยู่นี้ด้วย เทวดาอยู่หน้าโบสถ์ ถ่ายรูปได้
ขนาดนี้มันคงแบบคงต้องหาทางกำกับได้อะ
มีมี
ไม่ยากหรอก
ซื้อประกงประกันเข้าไป
บ้านเมืองเขาเป็นแบบนี้นี่ก็คือคนที่ไปดูในโบสถ์เมื่อกี้ฮะ และเนี่ยครับก็คือเขาก็จะมานั่ง มานั่งกินเบียร์นั่งกินอาหารตากแดดกันนะ คือ ที่เยอรมันในฤดูร้อนเนี่ยทุกคนจะชอบแดดเป็นพิเศษฮะ นะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่ ย่านตึกเก่านะฮะอันนี้เป็นย่านเรียกว่า ย่านเมืองหน่อยฮะมีคาเฟ่มีร้านอาหารมีคนมาเดินเล่น คือรอบๆจัตุรัสเนี่ย มีคาเฟ่ล้อมรอบไปหมดเลย เพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยที่ที่เยอรมันเขาจะไม่ทำงานกันนะสิ่งที่จะเปิดอยู่ก็คือพวก ร้านอาหารจะเปิด ร้านอาหารคาเฟ่พวกนี้เปิดแต่ว่า พวกร้านขายของเขาจะไม่เปิดกันนะฮะ นั่นมีรถม้าด้วยนะฮะ รถม้าชมเมือง นี่ครับเดี๋ยวเราเดินออกไปทาง อีกอีกอีกส่วนหนึ่งนะฮะ คนมาเที่ยวกันเยอะมาก นี่ฮะซอยที่เราเข้าไปเมื่อกี้ ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในตึกนั้นกันฮะว่า เดินทะลุตึกนี้ไปอ่ะ จะมีอะไรอยู่ด้านใน คือบริเวณนี้เป็นย่านตึกเก่าหมดเลยครับ อันนี้เขามีร้องโอเปร่าแต่ก็ไม่ถ่าย อ๋อนี่ฮะเป็น เป็นตึกเก่า ทะลุมาจากทางด้านหลังนะฮะ ทะลุมาด้านนี้ก็จะเป็นตึกเก่าเหมือนเดิมฮะเขาน่าจะเป็นตึกที่ สร้างแล้วก็อนุรักษ์เอาไว้ฮะ คือเมื่อตอนสงครามโลกเนี่ยเดรสเดนเป็นเมืองที่โดนทำลายแบบ เยอะมากฮะ แล้วเขาก็เลย สร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะฮะ คือเมือง นอกๆเมืองจากแถวนี้ฮะก็จะเป็น เป็นตึกรุ่นใหม่แล้วล่ะครับแต่มีเฉพาะช่วงบริเวณ ย่านโอทาวเนี่ยที่ ที่ยังเป็น รูปแบบเดิมของตึกที่โดนทำลายไปอยู่นะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราลองมา ต่อแถวกินไอติมฮะ คนน่าจะอร่อยเพราะคนต่อแถวกันเยอะมาก อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง ทานกันดูนะครับ ตอนที่ไปปรากก็ไปต่อแถวกินขนมที่ปรากนะ ตอนนี้มาเดรสเดนก็ลองมา ต่อแถวกินไอติมกับเขาดูบ้าง น่าจะเป็นไอติมมีชื่อเสียงของแถวนี้ อร่อยหรือเปล่านี่ไม่ทราบนะฮะแต่รู้ว่าคนต่อแถวเยอะเราก็ต้องลองซะหน่อยนี่ฮะ นี่ฮะเดี๋ยวลองดูฮะว่าจะอร่อยไหม นี่ฮะน่าจะเป็นไอติมแล้วนะฮะ อันนี้ฮะตามป้าย น่าสนใจทีเดียวเพราะคน รอซื้อกันเยอะมาก เป็นเหมือน ช็อกโกแลตหรือไอติมเหลี่ยมๆนะสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย นี่ น่าจะร้านชื่อดังใช้ได้ครับเพราะว่าคนต่อแถวกันเยอะ นี่ครับจะถึงตาแล้วนะครับ เราจะสั่งไอติมแท่งนะฮะทุกคนสั่งไอติมแท่งหมด ใช่ three three of this yes นี่ครับก็จะเสิร์ฟอย่างนี้นะฮะ นี่ครับโอ้ อ่ะกูก่อน อ่ะตินเอาไปก่อนติน
ระหว่างนี้เหรอ
อืม
อ๋อ มันเป็นแป้งแป้ง
ลองดูนะฮะโอ้ รอรับอันนี้ครับไอติมเป็นแบบนี้นะฮะ ได้มาแล้วครับ ที่จะกิน ลองดูนะ อืมอร่อยชอบ ชอบชอบ สำหรับคนที่ชอบกิน ช็อกโกแลตร้อนอย่างผม โปรด อืมอร่อย อร่อยดีฮะมันเป็น เนื้อแน่นๆหน่อยฮะ หวานน้อย ดีฮะชอบ เนื้ออร่อย อืม ดูเนื้อฮะ ตอนแรกนึกว่าขนมปัง อืมอร่อยดี เยี่ยมนะครับ นี่ครับร้านนี้คนก็จะมาเข้าแถวต่อ กินไปเหลือเท่านี้แล้วฮะ กินเหลือเท่านี้ละ อันนี้นะฮะก็คือเป็นร้านช็อกโกแลตน่าเป็นช็อกโกแลตชื่อดังของ ที่เดรสเดนฮะ แล้วพอเขาทำช็อกโกแลตสิ่งที่เขาทำต่อมาก็คือ ทำไอศครีมช็อกโกแลต ร้านคามอนดาสเนี่ยนะครับเป็นร้านช็อกโกแลตของที่เดรสเดนนะเขาเขียนว่าเหมือน chocolate museum ด้วยนะฮะ ก็ได้เป็นร้านเก่าแก่ของที่เดรสเดนแล้วก็พอทำช็อกโกแลตเสร็จปั๊บเนี่ย เขาช็อกโกแลตนั้นอะมาทำไอศครีมช็อกโกแลต คนก็เลยมารอต่อแถวกันนะฮะอ๋อเข้าใจแล้วครับว่าทำไมคนถึงมารอซื้อกันเยอะขนาดนี้นะฮะ ก็เมื่อกี้กินเสร็จแล้วฮะ รสชาติไม่หวานมากดีฮะแต่เป็นช็อกโกแลตอร่อยมาก คือ ด้วยความเชี่ยวชาญเรื่องช็อกโกแลตฮะเขาก็เลยเอามาทำเป็น เอ่อไอศครีม อร่อย เป็นไอศครีมช็อกโกแลตที่อร่อยเลย ครับเดี๋ยวเรา เดินไป ต่ออีกจุดหนึ่งดีกว่านะฮะ เดินไปต่ออีกจุดหนึ่ง วันนี้เราจะเดินกันอยู่แต่ใน ย่านแถวๆนี้ฮะ เพราะว่า ไฮไลท์ของเดรสเดนก็จะอยู่แถวริมแม่น้ำนี่แหละครับตึกแถวริมแม่น้ำนี้ นี่เราก็จะมีของกินอยู่ ด้านหน้าตึกด้านอะไรพวกนี้เยอะนะ นี่ไอติมง่ายๆก็มีตรงนี้ สำหรับคนที่ร้อน ในวันอากาศร้อนแบบนี้ นี่เป็นรูปปั้น น่าจะเป็น คิงของ ที่นี่นะ เด็กๆชอบนะฮะ คือเราจะเห็นกิจกรรมหลายๆอย่างฮะที่ บริเวณลานพวกนี้ฮะรถม้าจอดรับรอรับบริการเออลองถามดูก็ได้นะ คนละยี่สิบเหรอ อยากลองไหม ครึ่งชั่วโมง
ก็ได้นะครับ
อ่ะ
ไม่ได้ติด
โอเคได้ ได้ได้เดี๋ยวเราลองนั่งรถม้านะ ผมมาแล้วต้องลองนั่งรถม้าหน่อย หกสิบยูโรนะฮะ ได้เลยครับ เราไปลองนั่งรถม้าดีกว่า เปิด <laughs> ต้องถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวนะ
ถ่ายให้หนูสักหน่อย
นี่นี่เป็นรถสมัยสงครามโลกนะ สมัย เอ่อรัสเซียสมัยเป็นเยอรมันตะวันออกนะ เครบี้ นี่ในเดรสเดน เรื่อยๆเปื่อยๆไป นี่ฮะเราโผล่มาในจุดที่เมื่อกี้เราเดินมาแล้วนะฮะ เป็น จัตุรัสที่คนมานั่งกินอาหาร ใช่ นี่มานั่งกินเบียร์กันเอออยากกินเบียร์เลยอ่ะ ขอสักแก้วก่อนกลับได้ไหมเนี่ย นี่โรงแรม
Rechts von dir so hinterklotzen.
โอ้ สนุกมากฮะ ถึงมันจะไม่เร็วแต่ว่ามันได้บรรยากาศใหม่ๆที่เราได้ท่องเที่ยวผ่านรถม้าฮะ บางมุมมองก็ทำให้เราคิดว่าถ้าเป็นรถม้าสมัยก่อนอะ เวลาวิ่งในเมืองสมัยก่อนนี่มันคงจะแบบอลังการกว่านี้เยอะมากฮะ รถม้าจะคอยให้บริการ ม้าเขาตัวใหญ่มากอะถ้าม้าไทยนี้แบบเล็กกว่ากันเยอะเลย ด้านหลังผมนะก็เป็น Catholic Church ซึ่ง สมัยก่อนเนี่ยก็ จะเป็นที่ที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของ กษัตริย์ที่นี่นะฮะ ก็จะมีวังอยู่ตรงนู้น อยู่ติดกัน แล้วก็จะมี ทางเดินนะ ทางเดิน ทะลุไปที่ที่โบสถ์ได้เลย คือเรียกว่า คิงเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องลงมาเดินข้างล่างฮะ จากวังก็เดินทะลุไปที่โบสถ์ ก็เรียกว่า สบายๆอำนวยความสะดวก ตรงนี้ก็มาถึงอีกจัตุรัสหนึ่งนะฮะ จะมี Opera House แล้วก็มี เหมือน Porcelain Museum ที่นี่ด้วยฮะ แต่วันนี้เราไม่มีเวลาฮะ ดูข้างนอกกว้างๆ เอาละครับ หลังจากเที่ยวเขตเมืองเก่าเสร็จแล้ว สถานที่ต่อไปต้องที่นี่เลยครับ ปราสาทสวิงเกอร์ ซึ่งเป็นพระราชวังฤดูร้อนของเจ้าผู้ครองนครแห่งนี้ในอดีตครับ สร้างในสถาปัตยกรรมแบบบาโรกที่มีอาคารหลักอยู่หนึ่งหลังที่ล้อมรอบไปด้วยซุ้มประตูจำนวนสามซุ้ม โดยที่แต่ละซุ้มจะมีทางเดินลอยฟ้าเชื่อมต่อถึงกัน ซึ่งในปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์พอร์สเลนไปแล้วนะครับ แต่วันที่ผมไป สิ่งที่ได้เจอคือแบบนี้เลยครับ นี่ฮะเป็น Porcelain Museum นะฮะ
มันมีเมืองอยู่เมืองนึงอะที่ไม่โดนถล่มแต่เป็นแบบ original อะ แต่ปรากรอดได้ไงวะ
โอ้กำลังทำ โอ้ เห็นแต่ไกลเลยครับว่า ด้านในกำลังซ่อมแซมอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าต้องมากี่ปี ถึงจะสวยงาม โอ้ เห็นแล้วครับ โอ้โห เสียดาย อืม นี่เป็นพิพิธภัณฑ์พอชเลนนะฮะ จัดสวนใหม่ โอ้โห โอ้โห แม่งจะอลังการมากเลย กำลังซ่อมฮะ กำลังซ่อมแซม เสียดายจัด ก็จะเดินดูได้แต่ก็ ไม่เห็นอะไรสวยงามนะ ยังเดินขึ้นไปเดินดูข้างบนได้ นั่นฮะ จริงๆแล้วก็จะมี รูปปั้นอะไรอยู่ข้างบนฮะ โชว์ได้ แต่ว่าตอนนี้คง เดินขึ้นไปก็คงไม่ได้มีอะไรแล้วฮะ นี่ฮะ ด้านหลังผมก็เป็นภายใน พิพิธภัณฑ์พอชเลนแห่งนี้นะฮะ ก็ กำลังสร้างอยู่ฮะ ด้านในก็กำลัง ก่อสร้างใหม่ก็ไม่มีอะไรให้ดูแล้วฮะ เดินออกดีกว่า ไม่รู้กี่ปีเสร็จนะ และตอนนี้นะครับผมก็คงต้องกลับเบอร์ลินแล้วนะฮะ เพราะว่ามีเวลาประมาณสักครึ่งวันในเดรสเดน ก็เป็นเมืองที่ประทับใจฮะ คือมี ตึกที่สวยมีบรรยากาศเมืองที่แบบว่า เจ๋งดีฮะ วันนี้เวลาไม่เยอะมาก ไว้ถ้ามีโอกาสเนี่ยคงต้องขอมานอนที่เดรสเดนสักสักคืนหนึ่งอะฮะ น่าจะทำให้ได้มองได้เห็น เอ่ออะไรที่น่าสนใจของเดรสเดนมากมากกว่านี้นะฮะ แต่แค่มาแค่นี้ก็ประทับใจแล้วฮะ เอ่อคือ อารมณ์เหมือน ได้เห็นปรากแบบย่อส่วนฮะ มีแบบ มีตึกที่อยู่ริมแม่น้ำแบบสวยๆ ดูแล้วแบบ เอ่อเรียกว่า ว้าวอะฮะ บริเวณท่องเที่ยวไม่ได้กว้างมาก แต่ว่า ประทับใจนะฮะ ก็เรียกว่า ถ้ามีโอกาสแวะมาที่เยอรมัน การมาเที่ยวเดรสเดนเนี่ยก็เป็น อีกหนึ่งทางเลือกซึ่ง ซึ่งดีฮะ วันนี้เหมือนจะลมแรงเหมือนจะมีฝนเข้ามาอีกแล้ว ก็จำเป็นจะต้องลาทุกคนไปก่อนนะฮะ แล้วถ้ามีโอกาสผมจะกลับมาเที่ยวที่เดรสเดนอีกครั้งนะฮะ วันนี้ก็บ๊ายบายครับ ส่วนตอนนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นแรงใจและไม่พลาดชมรายการตอนใหม่ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า ส่วนจะมีที่ไหนกันบ้าง อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ